รายการ SAFE SAVE Drive ในวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 2566 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive แรงแบบประหยัดกับ Honda City ใหม่ ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้ผมขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับการตรวจเช็ครถยนต์คลาสสิกรถยนต์เรโทรแบบเบื้องต้น ก่อนที่ท่านจะนำไปวิ่งเล่นในช่วงหยุดยาวมาฝากกัน โดยเฉพาะในเรื่องราวของแบตเตอรี่ในรถคลาสสิกรถเรโทรที่มีขี้เกลือขึ้นที่ขั้วแบตเตอรี่ มีสาเหตุมาจากอะไร และจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร คนรักรถคลาสสิกและรถเรโทรห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube SAFE SAVE Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลลภานุสิษฐ์คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ